นะครับและนี่ก็นะครับเป็น คู่ที่4นะครับจรัญ3กับทีมเจ้าภาพนะครับ VIP สหายฟุตบอล นะครับตอนนี้โอ้โหทศพลนะเกมยิ่งสนุกยิ่งเข้มข้น
ใช่ครับเดี๋ยวดูแมตช์2ดีกว่าครับนี่แมตช์แรกของแต่ละสายวางบอลแม่ลูกนี้อ่านทางบอลได้ขาดเลยครับกองหลังของจรัญ3ติดที่อัด แม่ลูกนี้ยังไม่ได้ แม่อาทิตย์ที่แล้ว โอ้โหลูกเอา
โอ้ย
มาได้ลูกนี้
โอ้โห
โอ้ super save ของผู้รักษาประตู
ติดขา
ลูกนี้ตัวไปแต่ขายังอยู่ มาใหม่จรัญ3โดยหมายเลข3ของจรัญมาที่หมายเลข12ลูกนี้ ไหล
เอายังไง
ทันไม่ทันยังทันอยู่
เปิดกลับเข้ามาไม่ได้แล้วเปิดเลียดมาติด สายฟุตบอล
ไม่มีตัวเติมก็วางมาที่อาร์ตดูเลยครับคุณอาร์ตนี่
สายฟุตบอลเปิดเกี่ยวบอลไว้
แม่ต้องบอกว่าศิษย์เก่าประดูครับ
เกี่ยวบอลไว้ดีแต่เสียดายน้ำหนักตัวเยอะ
แม่เดี๋ยวต้องรออีกสักเดือนหนึ่งครับน้ำหนักจะลงกว่านี้
โอ้ยเอาไม่อยู่หรอก
เดี๋ยวผมจะพาไปล่อผักตบชวารอบสองลดน้ำหนัก
พาไปทำงานอีกแล้วเหรอ
ครับผม นะอ้นนะ ล่อผักตบดีกว่าพวกเรา เลี้ยงเต่า
ไม่ใช่ผักบุ้ง ผักตบ
เหลืออยู่6 นาทีนะครับ ลูกนี้โอ้โหนี่ผ่านเสาไปนิดเดียวครับฉิวเฉียด ลูกทุ่ม เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ VIP สายฟุตบอล
ให้เปลี่ยนครับทีมเจ้าภาพครับจะทำอะไรก็ทำครับ ทีมเจ้าภาพเรื่องมากเรื่องมากด้วยไม่รู้เลยเอา
ที่ เสมอ ใครวะ
ใครกู
อ๋อ กูนึกว่าฝ่ายจัด
ไม่ใช่กูเรื่องมาก เอาไหลไปดิทันไหมทันไหมยังทันอยู่เอานะครับจรัญ3มาแล้วจรัญ3เปิดเข้าไปลูกนี้ประตูรับได้
วางบอลมาเอาเลยครับเพิ่งลงไปใหม่จับบอลได้เลยครับ แม่ดูอัดนี่ขยายพื้นที่เต็มขอบสนามแล้วครับ แม่น้องอัดนี่ต้องบอกว่า เล่น7 คนก็ดีฟุตซอลนี่คล่องมากครับอัดนี่ ผู้เล่นหมายเลข39เนี่ย และตอนนี้ก็ ทำเสื้อบอลด้วย
ทำเสื้อบอลใช่ไหม
ใช่ครับ ลืมยี่ห้อ น้องทำอยู่ หมายลูกนี้เอาเลยครับจรัญ3จรัญ3เวลาเหลือประมาณ5 นาที หมายเลข12นี่พละกำลังดีจ่ายบอลได้ดีครับน้ำหนักหมายเลข9ยัดไปโอ้โห
โอ้ย
มาสกัดไม่ทัน ขอความกรุณาผู้เล่นสำรองขยับข้างในครับ
ทีมVIP ครับถอยฮะถอยมาตรงขอบครับ
นี่
นะเรา
สุดยอดครับ
เป็นเจ้าภาพฝ่ายจัดด้วยนะครับโตๆกันแล้วอย่าให้พูดมาก
เพราะว่าบรรยายบางทีมองเกมนี้ไม่ถึงครับ
ครับผม
วางบอลมาจุดนัดพบแม่ไม่ถึงคุณอาร์ต
โอ้โห
แหมผู้เล่นแดนกลางนี่สเต็ปเท้าดีอ้าวลูกนี้
ยังไง เอาแล้วโดนฉกไป
ดูโอ้โหมาแล้ว แหมผู้รักษาประตูออกมาคว้าบอลกลับคืนมาได้ครับลูกนี้
น้องไอซ์นะครับน้องไอซ์นี่โอ้โหประตู
แหม ครับ
อ้าวโดนสกัดไว้ได้
ผู้รักษาประตูนี่ก็ เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ VIP สหาย ฟุตบอล เบอร์18ออกนะครับเบอร์18คุณโจ
ใครเบอร์18
คุณโจ๊กนะครับคุณโจ๊ก ออกมาแล้วครับ
ออกมา
เอาคุณโจ๊กมาพักก่อนครับเรามีแมตช์เหลือเวลา2อีก4นาทีกว่า
ยังมีอีก2แมตช์
ครับ
นะครับยังมีอีก2แมตช์ว่าจะได้เล่นแมตช์ต่อไปหรือเปล่า
ก็เก็บกำลังไว้แมตช์ต่อไปเรายังมีตอนนี้เสมอกันที่1-1อัดคืนมาครับลงไปใหม่ลูกนี้วางโอ้โหไม่มีครับข้างหน้า ศูนย์หน้าไม่มีครับ กดดันจะลันสามไม่ได้ครับเพราะว่า
ยังดักไว้ได้กันอยู่ยังไม่ออกนะครับ ไหลเข้ามาตรงกลาง
อัดนี่พอลงมานี่เก็บออกซ้ายออกขวาครับเล่นเต็มสนามของพื้นที่คุมเกมได้สูงครับ
คืนหลัง
ไม่ได้ก็คืน เซตเกมมันขึ้นมาใหม่ครับ VIP สายฟุตบอลเสื้อเขียวเกงดำก็ยังครองบอลอยู่ในแดนของตัวเองครับ จะลันสามนี่ไม่ไล่แล้วนะครับตอนนี้
ตั้งโซนเฮ้ยจรัญสามจะเล่นสไตล์แบบคล้ายๆเหมือนโต้กลับ
แม่ลูกนี้แฮนด์บอลครับ จังหวะ
คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ คู่ต่อไปนะครับมิตรภาพสหาย JN
เอาละครับ
เตรียมตัวนะครับคู่ต่อไปเหลือเวลาอีก3นาทีนะครับในสนามตรงนี้
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ไม่รีบไม่รีบ เตรียมตัวนะครับมิตรภาพกับสหาย JN
อาร์ต ปั่นลูกนี้ ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น วีบีสหายฟุตบอล
สหายฟุตบอลขอเปลี่ยนตัวนะครับ ก็อย่างนี้ฮะมากันเยอะต้องเปลี่ยนกันบ่อยเสียเวลาคนอื่นด้วย เจ้าภาพไง ใช่
เหรอ
แต่พี่ไม่ลงอ่ะ พี่ไม่ลง
ก็ทำอะไรก็ได้ครับกูไม่ลงไง
ฮะ เจ็บก็ไปนี่ไม่ มาเนี่ยเจ็บก็ไปเนี่ยนั่งกินเหล้าข้างหลัง ป๋า ก็บอกเจ็บพักดิ
ยังเหลือเวลาอีก2นาทีกว่าๆครับคู่นี้ยังเสมอกันอยู่ที่1-1 ลูกนี้จ่ายเสาไปครับ
อ้าวสั้นไป
ก็ยังบังไว้บังให้ลูกออกข้างเป็นลูกทุ่ม
โอ้ย ยังดีนะครับยังบังไว้ได้นะครับ จ่ายจังหวะบอลสั้นไปนิดนึง ให้ไปตรงกลาง
โอ้ไม่มีตัวขยับออกบอลไม่ได้ครับหมายเลข39โดนแย่งแล้วครับหมายเลข8โอ้มาช่วยได้ทันครับลูกนี้เกือบไปแล้วครับได้ลุ้นไม่มีตัวขยับมาเรียกหมายเลข39นะไม่รู้จะออกบอลแบบไหน โอ้หลุดไปเองครับลูกนี้
ว่าจะไปชะงักนะครับ เหรอ อ้าว
ดูจรัญ3ครับจรัญ3วางของมาเบอร์8
จังหวะนี้โอ้โห
แม่ลูกนี้แรงเกินไป
ผมว่าจังหวะ ก้าวมานะครับแม่ถ้าเกิดอีกสัก2ก้าวแล้วถึงบอลนะ น่ากลัว ไปแล้วนะครับ
ลงไปใหม่ครับหมายเลข3ลงไปใหม่เพิ่งได้บอลแล้วยังมีตัวเพื่อนมารับไหม ผู้เล่นหมายเลข9ยิงไกลข้ามคานนี่ครับ
ยิงไกลนะครับ อ้าวใครเป็นไร
เดี๋ยวดูผู้เล่นบาดเจ็บก่อนนะครับ
ดูนะครับดูเพื่อนนะครับดูจรัญ3ดูผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ ดูแค่ผู้เล่นนะครับอย่าดูเลยไปนู่นนะฮะ
ถ้าไปดูไปฝั่งนู้นดูเด็กบาดเจ็บ ดูผู้เล่นที่บาดเจ็บในสนาม
อย่าดูเลยไปนะครับ ผัวเข้ามา
ไอ้นี่ก็ตาเร็วมันน่ะ
ทดเวลา1 นาทีนะครับคุณทศพล
ต่อทดเวลา 1 นาทีมีความหมายนะครับจรัญ3หมายเลข9ออกบอลลงจรัญ3เพชรเร็วแล้วครับ
1 นาที
โอ้โหลูกนี้ทันไหมไม่ทันแล้วครับโดนเบียดโอ้โห ระวังนิดนึงครับ
ระวังนะครับดูแลเพื่อนนะครับ
อันนี้แขก
ยังไงครับ
ทดเวลา1 นาทีนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของทดเวลาบาดเจ็บครับ
ทุ่มมาโอ้โหสกัดไว้
ถ้าเอาบอลลูกนี้เล่นต่อเนื่องไม่ได้ครับจังหวะสุดเท้า
อย่าง1-1นะครับแม่ตอนนี้อุ้ยประตูขวาไว้
เอาละครับเราเจอพนักงานลอกผักตบชวากันอีกแล้ว
นะครับหมดเวลาแล้วนะครับโอ้โห1-1นะครับ
บอลในเวลาพูดกันก็ไม่ฟังก็ยืนหน้าครับก็ไม่ยืนกันก็คนละแต้มครับ
แบ่งแต้มกันไป เป็น แมตช์ที่2ของทั้งสองทีมนะครับมิตรภาพกับสหายเจน มิตรภาพนี่เสมอกับป่าเทิงมา
ครับ
0-0 ส่วนสหาย JN นี่ก็ เอาชนะเมาคาสนามมาได้ 3-1
3-1 นะครับก็มี3แต้มอยู่อันนี้อยู่ในสายเดียวกัน
มี3แต้มอยู่ส่วนมิตรภาพมี1แต้ม